มีคำถามที่ทางบ้านเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถาม แม่ออกกาลเกตอินดาวงศ์ สงสัยเพิ่นเคยเป็นแม่ชีเก่าเนาะ โดยนมัสการพระอาจารย์ข้าน้อยอยากถามว่าข้าน้อยไปใส่บาตรอยู่วัดบ้าน ออกตนญาติโยมกะเว้าลมกันสัพเพเหระเสียงดัง บางคนก็เล่นโทรศัพท์สวนกับเสียงของพระเพิ่นกำลังให้ศีล และบางองค์ก็โลมกัน เออแสดงว่าพระก็โลมกันอยู่เนาะ ในขณะที่โยมกำลังใส่บาตร ข้าน้อยก็เลยใจเสีย พระอาจารย์มีวิธีใดบ่ มีวิธีใดบ่ที่จะช่วยให้ข้าน้อยอยากไปวัดอีกว่าซั่น เฮาไปเอาบุญเนาะ เฮาไปเอาบุญเฮาก็จะอย่าไปคิดบ่ดี แต่ว่ามันก็ยากเด้ สมมุติอันแม่ออกติ๊กเนี่ยไปวัดอยู่ดูๆ ไปเห็นแต่ยาคูนกินข้าวแลงอยู่สินะ ยาคูก็ยามใดก็ตำบักหุ่งยามใดก็ตำข้าวปุ้นก็ซุมกันอยู่บ่เซา มันก็มีฮอดปิ้งไก่เข้ามาพร้อมจังซี้ ยังอุ่นใจบ่เวลาไปบัดเนี่ย มันก็บ่ค่อยอุ่นใจแล้วแม่นบ่ ใจก็อยากเสีย คือกันเลยเนาะ เฮาไปกำลังใส่บาตรอยู่นี่ ครูบาบางองค์ก็สูบยาสูบแล้วก็ล้มกันเสียงดัง ครูบากับยาพอนะ ออกตนญาติโยมกับอาจารย์ใหญ่เพิ่นกำลังให้ศีลอยู่ก็จักแม่นเว้าเรื่องอิหยังก็บ่จัก ลมโทรศัพท์เสียงดังบ่ดังอะ บางคนก็เล่น TikTok อยู่ซ้ำซะ เปิดเสียงดังบ่ดัง มันก็น่ารำคาญแม่นบ่ล่ะ บ่ให้ความเคารพต่อสถานที่ สถานที่หอฉันเนี่ยเอิ้นว่าศาลาโรงธรรม บ่อนที่จะมากล่าวศีลกล่าวธรรม บ่อนที่จะมาโอ้ลมเรื่องธรรม ต่อหน้าพระพุทธเจ้าซ้ำพระพุทธเจ้านั่งอยู่หั่นแม่นบ่ เอ่อ ควรทำความเคารพ ควรงดเว้นจากการใช้โทรศัพท์ งดเว้นจากการโอ้ลมสัพเพเหระ แม้แต่ญาครู ครูบาอาจารย์ ญาพ่อญาตาก็คือกัน ให้ความเคารพเนาะ เวลานี้ญาทานใหญ่เพิ่นกำลังให้ศีลให้พรก็หยุดซะก่อนอารมณ์กันหั้นนะ แล้วแล้วจังล้มกันโลด มืดมือก็ล้มโลดเนาะ แต่ว่าห้ามบ่ได้เด้แม่ตุ เนื่องจากว่าพวกเพิ่นหั้นนะ อาจจะบ่เห็นโทษของมันเทื่อ บ่ได้ยินครูบาอาจารย์ชี้โทษให้ว่า เออ เฮ็ดแบบนี้มีโทษเด้อ เฮ็ดแบบนั้นบ่มีประโยชน์เด้อ ก็เลยบ่ได้เห็นโทษ เมื่อบ่ได้เห็นโทษก็เฮ็ดอยู่หั่นแหละเนาะ มันก็เลยยากหั้นนะ เฮ็ดจั่งใดล่ะเวลาเราเห็นแบบนี้แล้วเราจั่งจะอยากไปวัดอีก อาตมาก็เคยเว้าให้ฟังเรื่อยๆ เคยเว้าให้ฟังเรื่อยๆนั่นแหละ ให้อาศัยผ้าที่เพิ่นใส่นั้น ระลึกถึงพระอรหันต์ทั้งหลาย เหมือนกับอุบาสกอาตมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆแม่นบ่ ไปนิมนต์พระองค์หนึ่งเจาะจงจากสงฆ์มารับทานแทนสงฆ์อยากถวายสังฆทานแต่ว่า มีข้าวของน้อยเพียงพอแต่องค์เดียวฉัน ก็เลยไปขอพระองค์หนึ่งมา เจ้าหน้าที่ก็ให้ลำดับแก่พระองค์นั้น ปรากฏว่าพระองค์นั้นน่ะเพิ่นเป็นอาบัติ ปาราชิกเป็นผู้ทุศีลแล้ว เพิ่นก็ไป เฮือนของโยมคนนั้นถือบาตรออกไป เมื่อถือบาตรออกไป ฮอดเฮือนปึ๊บ พอออกผู้นั้นทั้งๆที่ฮู้อยู่ว่าพระองค์นี้นี่นะเป็นคนทุศีล แต่ก็ล้างตีนให้อย่างดีเช็ดตีนให้อย่างดี เตรียมอาสนะอย่างดี เอาน้ำมันมานวดเท้าให้ เตรียมอาหารมาถวายจนเพิ่นอิ่ม หนำเพียงพอแก่ความต้องการแล้วค่อยส่งเพิ่นกลับไป ทั้งๆที่ฮู้อยู่ได้แม่ตุว่าเพิ่นนั้นเป็นคนทุศีลนี่นะเป็นปาราชิกแล้วแหละ แต่ว่าเฮ็ดอย่างดีเลย เพิ่นเฮ็ดเพื่อหยังหั้นนะ เพื่อพระองค์นี้ที่ทุศีลนี่บ่บ่เพื่อเคารพในสงฆ์ เฮ็ดความเคารพในสงฆ์เพราะตัวเองนิมนต์เจาะจงจากสงฆ์มารับทาน พอตกตอนบ่ายมาพระองค์เก่านั่นแหละก็มา มาขอยืมจกยืมเสียมนำพอออก พอออกนางอยู่เทิงเตียงก็เอาตีนเขี่ยให้ซะ เอาตีนเขี่ยจกเสียมอยู่ใต้เตียงให้เด้มาเอาไหมว่าซั่น ชาวบ้านก็ตามนี้ตีเตียนเลยเอ๊ะอุบาสกคนเนี่ยพอออกผู้นี้มื้อเช้านี่เฮ็ดดีเอาแท้เอาว่า เตรียมอาหารหวานข้าวถวายอย่างดีล้างตีนเช็ดตีนให้อย่างดี มาตอนสวยแล้วว่าเอาตีนเขี่ยให้คือบ่เคารพต่อพระสงฆ์ของข้าเจ้าเลยเนาะว่าซั่น เราก็เลยบอกว่ามื้อเช้านี้ข้าพเจ้าแสดงความเคารพสงฆ์ เคารพต่อพระสงฆ์เพราะนิมนต์สงฆ์มารับทานแต่ว่าบ่สามารถถวายแก่หลายองค์ได้เพียงพอแก่องค์เดียว ก็เลยถวาย ได้แต่องค์เดียวนิมนต์เพิ่นมาแทนสงฆ์ แต่ว่าพระองค์นี้นี่นะเป็นคนทุศีลข้อยก็บ่เคารพบ่เคารพเพิ่นดอก เนี่ยนี่เป็นเครื่องสื่อให้รู้ว่าจังใด กำลังจะบอกให้ญาติโยมเข้าใจว่า เฮาบ่สามารถเลือกพระได้ในปัจจุบันนี้นะ บางองค์ก็ดีบางองค์ก็บ่ดี หลายๆองค์แม้แต่พวกอาตมาเองนี่คือกัน บางที่ก็บ่ได้ดีไม่เอา บางเทื่อก็ยังคิด ในกามคุณคิด โลภอยากได้นี่อยากได้นั่นอยู่ บางทีก็โกรธเคืองผู้นี้โกรธเคืองผู้นั่นอยู่ บางครั้งบางคราวก็ใช้คำเว้าบ่เหมาะสมกับ ออกตนญาติโยมก็มีอยู่บางครั้งบางคราวแม่นบ่ เออบางทีก็สมาทานศีลได้รักษาศีลได้เจริญกุศลได้ มันก็เป็นบางครั้งบางคราวแบบนี้ แม้แต่บ่อนอื่นๆหรือคนอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมด พวกเราก็เลยต้องมาใส่ใจว่าเรากำลังจะมาให้ทาน เจาะจงพระสงฆ์คือพระอริยสงฆ์ มาตักบาตรก็เพื่อเจาะจงไปหาพระสงฆ์ เราอย่าไปเอาสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนั้นมาเป็นเครื่องบั่นทอนกุศลของเรา แต่ว่าเฮ็ดยาก เฮ็ดยากเลย สำหรับคนที่บ่ได้สดับรับฟังนี่เฮ็ดยาก แต่พวกเราผู้ได้สดับรับฟังแล้ว ถึงแม้นว่าเห็นครั้งแรกๆนะ เราใส่ใจบ่ทันมันก็อาจจะใจเสียอยู่ แม่นบ่ แต่เราก็ต้องน้อมระลึกถึงธรรม โอ้ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าเจาะจงสงฆ์มีอานิสงส์มากมายมหาศาล บ่ต้องไปใส่ใจพึ่งผู้มารับทานแทน เนี่ย เราใส่ใจแบบนี้ กุศลเราก็จะเกิดขึ้นนะ และเราจะอยากไปวัด และเราจะอยากไปวัด เจ้าโกรธเคืองเขาอยู่เฮือนน่ะ เจ้าก็บ่ได้บุญหยังดอก แม้แต่เจ้าไปวัด เจ้าไปโกรธเคืองเขา เจ้าก็บ่ได้ประโยชน์หยัง ให้นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์พุทธ และก็เฮ็ดทานไป เอาละ ตอนใดที่เรามีโอกาสดี เราเลือกได้ว่า นิมนต์พระที่เราเคารพนับถือบ่ หรือว่าพระผู้มีศีล มารับทานแทนสงฆ์ได้ เออ ตอนนั้นเราก็จังค่อยว่าอีกกรณีหนึ่ง เห็นบ่ เราบ่สามารถเลือกได้ เราก็ต้องใส่ใจเองได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสกับพระอานนท์แม่นบ่ อานนท์เอ้ย ต่อไปโคตระผู้สงฆ์ สงฆ์ผู้ตัดวงตระกูลของพระสงฆ์นี่นะ จะมีเพียงผ้าน้อยห้อยหู มีผ้าเหลืองห้อยแขนห้อยคอเป็นเครื่องสื่อ ให้ฮู้ว่าเป็นพระสงฆ์เท่านั้น แต่ว่าจะมีลูกมีเมียได้ เฮ็ดไร่ใส่นาได้ ทำมาค้าขายเหมือนคนปกติเลย แต่ถ้าหากผู้ใดมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ นิมนต์ทานเหล่านั้นมาแล้วให้ทานเจาะจงสงฆ์ได้ ใจถึงแก่สงฆ์ได้แท้ เฮาก็กล่าวว่าบ่สามารถนับผลนับอานิสงส์ของทานในครั้งนั้นได้ เห็นบ่ เมื่อเฮาเลือกบ่ได้อะ ต่อไปภายหน้าแห่งนักกว่านี้อีก มีลูกมีเมียได้เฮ็ด ให้ใส่นาทำมาค้าขายได้ปกติ แต่ถ้ายังใส่ใจได้ดีก็กุศลเกิดขึ้นหลายได้คือกันเนาะ เมื่อเฮาเลือกบ่ได้เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นแหละ แต่เมื่อใดก็ตามที่เฮาเลือกได้ เฮาก็ต้องเลือก เพราะการเลือกแล้วให้ทาน พระศาสดาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายสรรเสริญ เลือกบุคคลผู้ รับทาน เลือกของทาน เลือกเวลาในการให้ทาน พระพุทธเจ้าสรรเสริญการเลือกแล้วจึงให้ทาน อันนี้เป็นคำตอบเด้อ